สวัสดีครับเพื่อนๆ บาเมงครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ กับเรื่องราวของกาแฟ วันนี้ได้กาแฟใหม่มารีวิวให้เพื่อนๆครับ เป็นกาแฟ Kenya ครับ จากแบรนด์ The Summer Coffee Company เป็น Single Origin ด้วยก็คือมีแหล่งที่มาจากหนึ่งที่เท่านั้นนะครับ อันนี้น่าจะเป็นกาแฟรสชาติดีตัวหนึ่งนะครับ แนะนำก่อนว่าถ้าเพื่อนๆที่ชอบเอธิโอเปียนะครับ แล้วก็อยากได้ความเข้มของกาแฟเพิ่มขึ้นเนี่ย กาแฟที่เพื่อนๆต้องเลือกเป็น Kenya นะครับปั๊มชอบแบรนด์นี้มากนะครับปั๊มคิดว่าไม่ต้องรีวิว packaging เลยนะเพราะแบรนด์นี้นี่เป็นหนึ่งเรื่อง packaging มากๆ ดีไซน์สวยงามนะครับ มีซิปล็อกนะครับ มีวาล์วคายแก๊สนะครับ มีวันที่ผลิต แค่นี้ทุกอย่างก็จบแล้วครับ ถัดมาจะเป็นเมล็ดกาแฟนะครับ เมล็ดกาแฟของแบรนด์ Summer Coffee นะครับ โอ้โห บอกเลยว่าเป็นเมล็ดกาแฟแบบใหญ่มากๆนะครับ เมล็ดไซส์ใหญ่เลยทีเดียวแหละอ๋อลืมบอกอย่างหนึ่งครับ ใครเป็นสาวกกาแฟ Kenya ของ Starbucks แล้วชอบ Kenya ของ Starbucks ปั๊มบอกเลยนะครับว่าแบรนด์ The Summer เนี่ยคุณจะต้องรักมันเลย เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าเจ้าตัวนี้ให้รสชาติเป็นยังไงบ้างนะ วันนี้ test รสชาติโดยการ drip แล้วกันเนาะ กาแฟหลักๆนะครับก็จะใช้ประมาณ 15 กรัมนะครับถึง 20 กรัมเนาะ หลังจากที่บดกาแฟเรียบร้อยนะครับ จริงๆ จังหวะตอนบดกาแฟมีกลิ่นหอมมากๆนะครับของเมล็ดกาแฟ Kenya กลิ่นแบบหอมกาแฟมากๆนะครับ แล้วก็อยากให้เพื่อนๆดูนะครับว่าปาล์มบดกาแฟเนี่ยประมาณนี้บดหยาบๆประมาณนี้เนาะใช้สำหรับการ drip นะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาลอง drip แล้วชิมรสชาติกันนะครับว่า เจ้าตัว Kenya ของ The Summer เนี่ยอร่อยไหม Total รวมในการ drip ก็เหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมว่าห้ามเกิน 3 นาทีเนาะไม่งั้นมันจะ over extraction แล้วก็มันก็จะขมๆ ถ้าอยากได้กาแฟที่รสชาติดีก็ control เรื่องเวลาด้วยนะครับ รู้สึกว่ากลิ่นหอมแบบชามะนาว เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่า ดื่มร้อนเนี่ยรสชาติมันจะเป็นยังไงนะครับ ดูความใสของเจ้าตัว กาแฟนะครับ คือแบบมันน่าดื่มมากเลยอ่ะ คือเบสหลักๆที่ปาล์มสัมผัสได้เลยนะคือชามะนาวที่เป็นรสชาติกาแฟ รสชาติแบบชามะนาวชัดมากครับ แล้วก็มี after taste เป็น floral บางๆ ไม่เหมือนเอธิโอเปียนะที่แบบ floral มาเต็มสวนเลย แต่ว่าอันนี้รสชาติแบบ ชามะนาวชัด after taste กลิ่นในปากเนี่ยจะเป็นแบบ ความมี floral นิดหน่อย แล้วก็ทิ้งท้ายด้วยความแบบ ขมที่โคนลิ้นบางๆ ประมาณนี้เลย นะครับ เพื่อนๆไปลองดูนะครับ พอพูดถึงชามะนาวเนาะปาล์มก็จะคิดถึงแบบ ต้องเย็นสิ น้ำแข็งของปาล์มแบบเย็นมากๆ รสชาติแบบเย็นๆเนี่ยเป็นยังไง คนที่ดื่มดริปร้อนบ่อยๆก็ลองนะครับ ลองเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะว่าแบบเอาดริปเนี่ยมาใส่น้ำแข็งเนี่ยให้มันเย็นเนี่ย รสชาติมันก็ต่างนะ ลองดูครับกาแฟตัวเดียวกันให้รสชาติที่แตกต่างกัน เมื่ออุณหภูมิต่างกันเนาะ ถ้าดื่มเย็นนะครับ รสชาติมันก็จะออกเลมอนแล้วก็ ออกเปรี้ยวเพิ่มนะครับ แต่ว่า เจ้าตัวกาแฟที่เข้มเนี่ยยังติดลิ้นอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็ตามสไตล์ของเจ้า Kenya แล้วเนาะก็จะมีความเข้มที่โดดเด่น แต่ว่าไม่ใช่เข้มขมเนาะ หลักๆก็ยังคงให้เจ้ากาแฟร้อนดีกว่าเนาะ รสชาติมันละมุนละไมแบบเป็นชามะนาวนะครับ หอมๆร้อนๆมากกว่า ถ้าเป็นเย็นเนี่ยจะให้แบบความสดชื่นเปรี้ยวนำนะครับ เปรี้ยวเพิ่มแบบ2เท่าตัวความรู้สึกอย่างนั้นเนาะ แนะนำนะครับ Kenya เป็นอีกตัวหนึ่งแล้วกันที่แนะนำว่า ใครที่ชอบกาแฟโทนเบสเป็นแบบ ชามะนาว ตัวนี้น่าจะเหมาะกับคุณมากๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบหรือยังไงก็ ลองไปซื้อดูนะครับที่แบรนด์ The Summer นะครับ ยังไงวันนี้ปาล์มก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้เนาะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องมันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็มาเจอกันใหม่นะครับสำหรับเรื่องราวของกาแฟยังไงขอบคุณมากๆนะครับที่รับชม แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย อ๋อปาล์มลืมบอกไปนะครับ แอดมินใน LINE แอดบริการดีมากๆนะครับ
จีนค่ะ เป็นแอดมินนะคะ